โอ้ทุกคน นกอยู่ถึง บ่บรรลุเธอ เด้อไปแล้วไปแล้ว เอาแม่
มีใช่จุบัน
ทำจ้ะ โอ้โห โอ้ย สาวเอาสาว สาวเอาก็ลงแล้วนี่ จับจับจับ จับเอา จับเอาจับเอา จับเอาจับเอา คันมันบ่โลแล้วยิงแล้วบ่ <laughs> ปีกมันเลยไปบ่ได้เนาะ <laughs> สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ในป่านะ คือมื้อนี้สิพาทุกคนไป หาเลาะหาเห็ดแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเลาะอันยิงเลยนะ ไปกับอัน ทีมงานเฮามื้อนี้3คนเฮาไปนำกันเลยนะ นี่มากะ เจอเห็ดละโงะทุกคน โอ้ หักมันเลยทุกคน อันนี้เดี๋ยวเฮาสิปะไปนี่ก่อนนะ เพราะว่า เฮาไปพุ่นนะ และเฮาก็ได้กลับมาทางเก่าคือเก่านะ เฮาก็ได้กลับมาทางนี้ เดี๋ยวปะไปนี่ก่อน คืออันตอนนี้เฮาให้ทีมงานเฮาย่างไปก่อนนะไปนัดเจอกันอยู่ถ้ำเพราะว่าเดี๋ยวทางนี้ สิได้หาเห็ดไปนำนะแต่ว่าทีมงานเฮาเขามีปืนแล้วก็ เลาะไปเลย เลาะไปยิงก่อนเลยนะ เลาะไปทางหน้าเลย นี่สำหรับเฮาก็หาเบิ่งเห็ดพร้อม คือแถวป่านี่เวลาเฮาเข้ามานี่ แต่ละวันนี่บ่ฮู้ว่าสิหาหยังนะทุกคนเพราะว่า มาแล้วเฮาบ่ได้จำกัดเลยว่า ต้องเอานั่นเอานี่บางทีไปหาแล้วมันบ่ได้เด้ นี่ทีมงานเฮาก็ เห็นยัง ฮะ นก มาในทีมงานเฮาเห็นนกนะ บ่ฮู้ว่านกหยังทุกคน หางมันยาวๆนะ ได้บ่คำได้ ฮะ
ตกบ่
จากทีมงานเขายิงยังนะ
ฮะ บ่
จ้ะ เป็นได้
ยิงแต่พี่ ฮะนี่เอามาอยู่นะ พร้อมเรียบร้อย เชื่อหนู ถึงนะ บัตรมันอยู่
โอ้ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้า คือบ่หล่นวะ ฮะ
ยังอยู่ เอาเลย
เอ้าคือผมว่าเป็นนั่นน่ะ
ได้ได้จ้ะ
อ๋อมันคือเหนียวแท้ <laughs> เออ โอ้ทุกคน นกอยู่ถึง บ่บรรทุกเธอ เด้อไปแล้วไปแล้ว เอาแม่
มีช่วยจุบัน
เอา ทำจ้ะ โอ้โห โอ้ย เสาเอาเสา เสาเอาก็ลงแล้วนี่
แล้ว
จับจับจับ จับเอา จับเอาจับเอา จับเอาจับเอา เออ นกมันยังเนาะ
แก้ว
ฮะนกกระแสบบ่
นี่ก็
อ่า <laughs> เออ ถึงคำบตกเนาะ นกกระแซวนะ ฮะ โอ้
เอามันก็เล่นนะ
ฮะ
เล่นนี่ท้องนะ
ก็เล่นบ่
เออมุกอย่างหาเลยนุ ปี อ่า อ่า
ถึกปีกมันเลยไปบ่ได้เนาะ <laughs>
นี่มันน้อย ยังไม่หนู
นูบ่
ไงมั้ง
นี่พอดีทีมงานเขาเห็นหางนูนะอยู่เทิงนะ มีแต่ขี้เหงื่อนะใหม่ๆเลย คันมันโปโลอะไรยิ่งแล้วบ่
ยังถือมาจอย
<laughs>
นี่เลยอย่างนี้
ยันคนบ่แล้วหล่นนะ
เนี่ยจะลุ้มมันอยู่ลุ้ม
บ่มี
โกนตัวพี่อะ
เออ
โกนแล้ว
โอ้ใหม่ๆเลยเนาะ ห้างนูใหม่ๆเลย
โอ้โหไปไปได้
ไปแล้วบ่ ยันบ่อยู่แล้ว ฮะ
อยู่ด้านหนู
นูอันใด
หากัดเนาะ
ลงหลุมก็บ่จักเนาะ เบิ่งได้บ่แม่นเห็นหนูโผล่มาพัดทางนั้นยิงได้ ยันหล่นทั้งคนนั่นดอก <laughs> เป็นอะไรจอม เป็นตามีอยู่บ่
ขึ้นนี่ขึ้นงา
นะ
ขึ้นงานี่ เนื้อเขา มันตรงไม่ได้ดอก
<laughs> เออมันเป็นโกนลงหลุมเนาะ
นี่โอ้แล้ว
เอาปะ เดี๋ยวเงียบ เงียบลง
ไปได้มีดิมซิม
มันก็เย็นลงไม่ได้เลย
ยันมันอันน่ะอยู่หลุมเนาะ ลงหลุมพู
โอ้ยน้อยปีเนาะ
อันก็ ห้างนูก็ยังใหม่ๆนะแต่ว่า แหย่ลงไปแล้วมันเป็นโกนลงอยู่หลุม ก็มี โอ้เห็นละโงกออกลายเลยทุกคน แต่อันนี้เท่าแล้วนะ เด้ จอมดอกจุ่มอยู่ โอ้นี่ ตอนนี้เห็ดละโงกออกลายอยู่นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เดิน พอดีกินเลยได้สำนี้ เอ้ยนะ เอออยู่ในภูมินั่นเนาะ
ไปยิงเนาะ
ลูกน้อย เห็นปะ ใหญ่อยู่นะ
อืม
เข้ามาวันนี้นะรู้สึกว่า นกมีลายทุกคน มันบินกันไหนวะ วางได้นี่นกตัวใหญ่อยู่นะ พอมาวันนี้นะเงียบๆเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงหยังเลยทุกคน อ๋อทุกคนเห็นดำๆนะบ่ อันนั้นห้างเพิ่งนั่นนะ ห้างใหญ่เลยเป้าทุก แต่ว่าอยู่สูงขนาดเลย ได้เห็นมันแลนผุดขึ้นผุดเลย
ลิ้นลิ้นกำลังจุนจุนจุนไป
เออเออก็เล่นเนาะ เออซ้ำนี้นะมันได้แล่นขึ้นได้
แม่นแล้ววันนี้เนาะ
เออแม่นแล้วบัดนี้ อันยังนะ เออเดี๋ยวอุ้ยสองตัวสองตัว สองตัวสองตัว ฮะ เป็นไง
ไม้
ตกวะ
เล่น ไม่ได้ปืนเลย ปืนลำนี่เลย เออไม่ละเอามา
โอ้พี่ ฮะ โอ้ลายอะไรก็เล่นซะ
เห็นไปแล้ว เห็นไปเห็นไป
หึ
มันนั้นเด้อ มันได้สองตัว
สุดยอด
อื้อเลย
ไปนะทุกคนเบิ่งดู โอ้โถ หูนอกก็เล่นนะเนาะ มันนึกว่ากินเฉย ลงแล้วลง ลงแล้วลงแล้วโอ้มันมากินหมากอันนี้เนาะ
นั่นดูครับ
เห็นบ่
นี่ ทุบทุบเนาะ
ตกแล้ว บ่บ้า อยู่แถวนี้แหละ อ๋อโถมุนค่ะกะลีได้
ฮะอยู่พี่
เล่น
โอ้ย อย่างนี้จะก่อเหาะเช้า
อืม
อ๋อโอ้ยเรื่องทุบพี่เฮ้ย
ผมมุนไปหาดีไม่เห็น
ไป
ฮะ เป็นไข่ อันนี้ออกเรื่องๆ เห็ดยังนะ
เออตอนนั้น
โอ้เฒ่าละ จะเฮ็ดเนี่ยโอ้ยเห็ดไข่
ใช่
อ่ะสรุป ไปหากินมานี่ อ่ะ มีนก กระแต ตัวหนึ่ง อันนี้ก็เล่นสามโตว กระแตหนึ่งนกหนึ่ง แล้วก็เฮ็ด อ่ะนี่ก็ เฮามาตั้งแต่ ยิ่งแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ นี่เฮาสิได้ย้ายเครื่องย้ายของไปอยู่บ่อนใหม่นะ เพราะว่านี่ก็ ช่วงบ่ายเลยประมาณบ่ายสองเลยไปจักนะประมาณนี้นะ ทีมงานเฮาก็ ทางหน้าพากัน หาปืนอยู่
เหงามันทีมงาน
เหย้าหมดเลยทีมงานก็เหย้าละ <laughs> ผู้นี้มาเทื่อแรกนะมาผู้เทื่อแรกแต่ว่า เบาคำไล่นี่ไล่เทื่อเลย เสียนแล้ว